สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
อินฟลูดัง เสียชีวิตกะทันหัน เศร้ากำลังท้องลูกคนที่ 3 วันที่ 10 มกราคม 2568 มีรายงานว่า อินฟลูเอนเซอร์สาววัย 27 ปี เสียชีวิตอย่างกะทันหัน หลังสำลักอาหารขณะทานอาหารมื้อเย็น ร่วมกับคนในครอบครัว ซึ่งแม้ว่าทางครอบครัวจะรีบนำตัวเธอส่งโรงพยาบาล แต่แพทย์ไม่สามารถช่วยชีวิตเธอไว้ได้ ตามรายงานระบุว่า แคโร อโคสตา หรือชาวเน็ตรู้จักกันในชื่อ คินลาดาเมนเต้ ได้เสียชีวิตแล้ว ซึ่งข่าวการจากไปของเธอถูกเปิดเผยโดยน้องสาว ซึ่งโพสต์อินสตาแกรมว่า ฉันรักคุณนะ พี่สาว และฉันจะรักคุณเสมอ ขอบคุณพระเจ้าที่ประทานพี่สาว ที่มีหัวใจยิ่งใหญ่ผู้นี้มาให้ ไปสู่สุคตินะคะ สำหรับแคโรล ย้ายจากสาธารณรัฐโดมินิกัน มาอยู่ที่สหรัฐอเมริกาตอนอายุ 12 ปี ก่อนหน้านี้เธอเคยถูกบูลลี่อย่างมากจากเรื่องน้ำหนัก แต่เธอได้เปลี่ยนความโหดร้ายนั้นเป็นอารมณ์ขัน จนมีผู้ติดตามในโซเชียลจำนวนมาก โดยขณะนี้เธอเป็นคุณแม่ลูกสองที่กำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่ 3 และเพิ่งแจ้งข่าวการตั้งครรภ์ให้แฟนๆทราบเมื่อเดือนกรกฎาคม 2567
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ